ตอนนี้ขอเวลาสักครู่เพื่อกล่าวถึงลักษณะภายนอกของ Servo Amplifier MELSERVO-J4 ของ Mitsubishi Electric นะคะ
ด้านหน้าของ Servo Amplifier ประกอบด้วย หน้าจอแสดงผล USB Communication Connector Encoder Connector และ Power Supply Connector Servo Amplifier จะมี Connector อื่น ๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับประเภทของ Servo Amplifier
Servo Amplifier มีอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน คือประเภท A ประเภท B และประเภท GF ตอนนี้ดิฉันจะอธิบายถึงบางรุ่นจากประเภทเหล่านี้โดยละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ
รุ่นที่เป็นประเภท A จะรองรับอินเทอร์เฟซทั่วไป นี่เป็นรุ่นที่เราใช้ในการฝึกอบรมนี้ อุปกรณ์ประเภทนี้รองรับสัญญาณอนาล็อก สัญญาณ Pulse และอินเทอร์เฟซประเภทอื่น ๆ เราสามารถควบคุมตำแหน่ง ความเร็ว และแรงบิดได้ รุ่นที่เป็นประเภท B จะรองรับระบบ Network และระบบ SSC Net 3/H Servo Amplifier MRJ4B สามารถขับมอเตอร์ได้เพียงชุดเดียว ยังมีอุปกรณ์รุ่นอื่น ๆ ที่สามารถขับมอเตอร์ได้หลายชุด เช่น Servo Amplifier 2 แกน รุ่น MRJ4W2B ที่สามารถขับมอเตอร์ได้ 2 ชุด และ Servo Amplifier 3 แกน รุ่น MRJ4W3B ที่สามารถขับมอเตอร์ได้ 3 ชุด รุ่นที่เป็นประเภท GF จะรองรับเครือข่าย CC-Link IE เมื่อใช้ร่วมกับ Simple Motion Module อุปกรณ์ประเภทนี้จะสามารถทำการปรับตำแหน่งและการควบคุมแบบซิงโครนัสหลายแกนได้
เนื่องจากแต่ละรุ่นจะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันไป จึงควรทำการเลือกอย่างเหมาะสมตามสภาพแวดล้อมและอุปกรณ์ของคุณเองนะคะ